ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ผู้นำวังธิดาสวรรค์จะต้องประสบปัญหาบางอย่างแน่นอนเนื่องจากเหล่าศิษย์สาวกและผู้อาวุโสที่มากับนางล้วนจ้องมองนางพร้อมขมวดคิ้วความรู้สึกนั้นราวกับว่าตัวตนของผู้นำวังธิดาสวรรค์แปลกไปราวกับไม่ใช่คนเดิมที่รู้จัก เฉินเซี่ยงในตอนนี้หาได้มีความกดดันมากขึ้นกว่าเดิมเท่าไรนักเนื่องจากเขาคิดว่าไม่อาจจะแก้ไขสถานการณ์อะไรได้มากไปกว่าการตั้งสติและจดจ่ออยู่กับการต่อสู้ระหว่างเขากับเฟิงเซินที่จะพ่ายแพ้อย่างง่ายดายไม่ได้ซึ่งถึงตายก็จะต้องฝากบาดแผลเอาไว้ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ต้องการที่จะตายแม้จะไม่ได้กลัวตายมากนักแต่เขาห่วงในเรื่องของเป่ยสือเชียนที่จะไม่ได้รับการช่วยเหลือ ตาย เฉินเซี่ยงชี้ดาบไปยังเฟิงเซินกล่าวขึ้นด้วยกระแสน้ำเสียงอันมั่นใจปราณดาบสังหารแผ่พุ่งมหาศาลจนดาบสันริกก่อนที่ปราณดาบสังหารจะก่อตัวเป็นรูปลักษณ์มังกรว่ายวนรอบดาบ ปราณดาบสังหารที่รุนแรงนี้สร้างความตกตะลึงไปยังผู้เชี่ยวชาญระดับอาวุโสที่เป็นเทพสวรรค์พวกมันล้วนเคยได้พบเห็นมาก่อนในครั้งที่เทพแห่งดาบใช้ทักษะดาบสังหารเทวะ อย่างไรก็ตามปราณดาบสังหารเทวะของเฉินเซี่ยงที่แสดงในครั้งนี้พวกเขาทราบได้ว่ามันรุนแรงกว่าครั้งที่ตนเคยได้เห็นเทพแห่งดาบแสดงออกมาเสียอีก เฉินเซี่ยงได้ทราบจากเย่เอ๋อว่าแก่นเทพเดิมที่เขาได้ผสานไปนั้นมีเจ้าของเดิมคือผู้เชี่ยวชาญที่เรียกกันว่าเทพราชัน6วิถีซึ่งมีความสนิทสนมกับราชันแห่งวิถีทั้ง6อีกทั้งเทพราชัน6วิถีเคยเป็นมหาเทพซึ่งรู้แจ้งในทักษะดาบสังหารเทวะที่เหนือกว่าเทพแห่งดาบไปหลายขุม หากว่าตอนนี้เขาอยู่ในเทพสวรรค์ระดับสูงบางทีเขาอาจจะเหนือกว่าดาบแห่งเทพในครั้งอดีตเสียแล้ว เทพเม็ดยาเย่กล่าวขึ้นไม่รู้เหมือนกันว่าเขาสามารถหลีกเลี่ยงทุกตรมได้หรือไม่ในวันนี้ แต่หากว่าเป็นเช่นนั้นก็จะถือเป็นหายนะต่อวิหารเทพเหล่านี้เสียแล้ว เทพเม็ดยาหลันอี้ถอนหายใจดูเหมือนว่าพวกเราไม่ควรจะเข้าไปยุ่งเกี่ยววิหารเหล่านี้อีกต่อไปเพราะหากว่าเทพสยบปีศาจปรากฏตัวแน่นอนว่าพวกเราจะติดร่างแหไปด้วย ในตอนนี้เหล่าเทพเม็ดยาไม่มีใครต้องการที่จะเคลื่อนไหวใดๆเว้นเสียแต่เทพเม็ดยาไปชานที่ต้องการล้างแค้นส่วนเทพเม็ดยาคนอื่นๆนั้นมีความสามารถปรุงเม็ดยาเทพที่ทำให้ตนอาจจะไปแตะถึงขอบเขตมหาเทพได้จึงไม่ต้องการจะมีส่วนร่วมกับเรื่องนี้ที่สุ่มเสี่ยงต่ออนาคตของพวกเขา เฟิงเซินที่ได้เห็นเฉินเซี่ยงปลดปล่อยปราณดาบสังหารที่รุนแรงออกมาก็หวั่นหวั่นใจเล็กน้อยเนื่องจากเหตุการณ์ท้าทายสวรรค์ของเทพแห่งดาบครั้งอดีตช่วงเวลานั้นมันยังเป็นเพียงเทพสวรรค์ตัวจ้อย คนตายสิเป็นเจ้า เฟิงเซินกล่าวขึ้นน้ำเสียงดุดันดวงตาของมันเริ่มลุกโชนด้วยเปลวเพลิงดาบที่ฝ่ามือของมันแผดเสียงของเปลวเพลิงดุจดั่งมังกรคำรามลั่น ชั่วพริบตาร่างของเฟิงเซินก็กระโจนขึ้นสู่ด้านบนของเฉินเซี่ยงเปลวเพลิงที่ผสานในดาบของมันก่อตัวเป็นมังกรเพลิงการโจมตีของมันดุจดั่งสายฟ้าฟาดพร้อมกับเสียงคำรามลั่นจนทำให้พิภพสวรรค์สั่นสะเทือน ปรากฏเป็นมังกรเพลิงอสุนีบาตที่ทำให้ต่างตกตะลึงทั่วกันโดยเฉพาะฝ่ายของวิหารเพลิงพระเจ้าที่ดูจะประหลาดใจมากกว่าใครเนื่องจากมันมีความคุ้นเคยดีหลบเร็ว นั่นคือเพลิงพระเจ้ามังกรสวรรค์ โดยทั่วไปแล้วจะต้องมีแก่นเทพถึง4ดวงจึงจะแสดงพลังเช่นนี้ได้ เฟิงเซินมีแก่นเทพเพียง3ไม่ใช่หรือ ถึงกับใช้ออกด้วยทักษะนี้แม้จะเป็นร่างเนื้อของเทพสวรรค์ระดับสูงก็ไม่มีทางที่จะทนรับได้จบแล้วสินะ อาวุโสจากวิหารเพลิงพระเจ้ากล่าวอย่างตกตะลึง มังกรเพลิงอสุนีบาตโถมเข้าหาเฉินเซี่ยงจากด้านบนทันทีนั้นเฉินเซี่ยงก็ฉากหลบอย่างรวดเร็วเช่นกันทว่าเฟิงเซินเข้าประชิดตัวของเขาทันทีพร้อมกวัดแกว่งดาบที่แต่ละเพลงดาบนั้นมีมังกรสุนีบาตปรากฏขึ้นทุกครั้ง เสียงการปะทะดังกึกก้องราวกับจะระเบิดหูของคนอื่นๆได้พร้อมกับที่พื้นดินถล่มเป็นบ่อลาวาผุด เฉินเซี่ยงที่เพิ่งจะหลีกหลบอำนาจพลังที่โถมใส่จากด้านบนก็ต้องตั้งรับเพลงดาบอย่างต่อเนื่องภาพเบื้องหน้าล้วนทำให้บรรดาผู้เชี่ยวชาญต่างพากันนึกอิจฉาเขาในใจเพลิงพระเจ้ามังกรสวรรค์ที่ปลดปล่อยจากเทพสวรรค์ระดับสูงยากนักที่จะหลบได้แต่กระนั้นแล้วเฉินเซี่ยงก็สามารถยืนหยัดกัดฟันสู้ได้ ทุกครั้งที่มังกรสุนีบาตถูกส่งออกจากเพลงดาบในแต่ละครั้งร่างกายของเฉินเซี่ยงจะอาบด้วยแสงเรืองแต่ด้วยมังกรสุนีบาตที่สลายตัวในการโจมตีแต่ละครั้งมลายกลายเป็นกลุ่มควันสีแดงจึงทำให้สังเกตได้ไม่ถนัดนักว่าอะไรที่ช่วยให้เฉินเซี่ยงมีร่างกายที่สามารถต้านทานเพลิงพระเจ้ามังกรสวรรค์ได้ มันคืออะไร คำถามเหล่านี้ล้วนผุดขึ้นในจิตใจของผู้เชี่ยวชาญเฉินเซี่ยงได้ปลดปล่อยให้ตนเองรับการโจมตีโดยตรงเพราะเพลิงพระเจ้ามังกรสวรรค์นั้นยากที่จะหลบเหตุนี้เองก็มีเทพสวรรค์บางคนยังสามารถมองเห็นได้อยู่ ที่เฉินเซี่ยงกำลังใช้นั้นก็คืออำนาจตะวันลอกเลียนสวรรค์ เป็นทักษะบัญญัติของเขาที่ผสานกับทักษะกายสวรรค์ซึ่งมันจะเพิ่มอำนาจพลังป้องกันทางกายเนื้อที่ทนทานต่ออำนาจพลังเปลวเพลิงเช่นนั้นเพลิงย่อมไม่สามารถระแคะระคายผิวหนังเขาได้อีกต่อไป ก่อนหน้าเฉินเซี่ยงยังกังวลไม่ต่ออำนาจพลังอันมหาศาลที่เฟิงเซินโถมเข้าใส่ในการเปิดฉากจู่โจมทว่าแท้จริงแล้วกายสวรรค์ที่เขาใช้อยู่ตอนนี้สามารถแบกรับอำนาจพลังระดับนั้นได้ เจ้าใช้พลัง6วิธีผสานเข้ากับกฎแห่งพลังน้ำแข็งเตรียมการสวนกลับ เสวียกล่าวผ่านกระแสจิตอำนาจกฎแห่งพลังน้ำแข็งของข้าจะมอบความแข็งแกร่งให้แก่เจ้าเป็นทวี เฉินเซี่ยงสัมผัสถึงอำนาจพลังแห่งน้ำแข็งอีกทั้งยังสามารถเข้าใจถึงอำนาจกฎแห่งพลังน้ำแข็งได้ทันทีเพราะว่าเขาและนางได้บ่มเพาะผสานบ่อยครั้งจึงทำให้การผสานพลังนั้นสมบูรณ์ส่งผลให้เขาสามารถเข้าใจถึงกฎแห่งพลังน้ำแข็งได้อย่างรวดเร็ว เฉินเซี่ยงไม่สามารถใช้อำนาจกฎแห่งพลังมิติได้ในตอนนี้เพราะด้วยอำนาจพลังของเทพสวรรค์จำนวนมากที่ขวางกั้นยับยั้งเอาไว้อีกทั้งแผ่นข่ายพลังมิติยังตั้งตระหง่านอยู่จึงทำให้อำนาจพลังมิติของเขาเบาบางลงหากว่าเขาสามารถใช้งานกฎแห่งพลังมิติทางผ่านมิติได้ในตอนนี้ก็จะถือได้ว่าเป็นผู้ไร้เทียมทาน ทันทีนั้นเองเฉินเซี่ยงก็เหวี่ยงกำปั้นสวนเข้าต้านทานอำนาจเพลิงพระเจ้ามังกรสวรรค์ฉับพลันรูปลักษณ์มังกรนั้นก็มลายหายผู้เชี่ยวชาญที่มองอยู่ล้วนตะลึงงันเพราะเฉินเซี่ยงสามารถสวนการโจมตีนั้นได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่เพียงชั่วอึดใจผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นก็สามารถตระหนักได้ว่าคืออะไร เพราะกำปั้นของเฉินเซี่ยงนั้นมีอำนาจพลังแห่งน้ำแข็งที่รุนแรงมากพอจะทำลายอำนาจพลังเพลิงพระเจ้ามังกรสวระระที่ปลดปล่อยออกมาจากมังกรเพลิงอสุนีบาตและเมื่ออำนาจพลังนั้นกระทบเข้ากับมังกรเพลิงอสุนีบาตมันก็สามารถแช่แข็งค้างทันที ชั้นน้ำแข็งที่หนาสามารถแช่แข็งอำนาจพลังมังกรอสุนีบาตได้ราวกับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตนิ่งค้างที่ยิ่งไปกว่านั้นคือผลึกน้ำแข็งได้แผ่กระจายไปยังเฟิงเซินและคนอื่นๆเพียงชั่วพริบตาชั้นน้ำแข็งหนาเตอะได้แทนที่เขตแดนเพลิงของเฟิงเซิงไปสิ้น ทักษะดาบสังหารเทวการสัจธรรม เฉินเซี่ยงหลับตาลงก่อนจะเปิดตาขึ้นบัดนั้นเองทุกสิ่งอย่างก็ถูกหน่วงให้ช้าลงอย่างที่สุดมีเพียงเขาคนเดียวที่สามารถเคลื่อนไหวได้เป็นปกติและเร่งความรวดเร็วของตนได้เขาพุ่งเข้าหาเฟิงเซินที่ถูกแช่ไว้ด้วยชั้นน้ำแข็งทันที พลังหกวิถีพลุ่งพล่านสร้างความแข็งแกร่งทางพละกำลังกายเนื้อดาบในมือปลดปล่อยปราณดาบสังหารที่รุนแรงยิ่ง ดาบสังหารเทวะทะลวงผ่านชั้นน้ำแข็งเป้าหมายคือการเสียบเข้ากลางหน้าผากของเฟิงเซิน ทว่าจู่ๆกลับมีอำนาจพลังเปลวเพลิงปลดปล่อยสวนกลับออกมาจนแยกชั้นน้ำแข็งนั้นให้แตกออก นึกไม่ถึงว่ามันจะมียันเทพคอยป้องกันตนเอง หลงเสวียอีกล่าวขึ้นเราเสียโอกาสนี้ไปแล้ว การสัจธรรมของเฉินเซี่ยงพลันสิ้นสุดทั้งหมดนั้นกลับคืนสภาวะปกติดังเดิมและเฟิงเซินมีความเร็วเป็นปกติของมันแล้วเฉินเซี่ยงจึงถอยกลับมาตั้งหลักอีกครั้งเนื่องจากว่ายังมีความเสี่ยงอยู่หากเข้าประชิดมัน การปลดปล่อยพลังน้ำแข็งที่สามารถแช่มังกรเพลิงอสุนีบาตได้โดยตรงทำให้ฝ่ายวิหารเหมันเยือกแข็งเกิดตกตะลึงจนไม่สามารถกล่าวสิ่งใดออกมาได้พวกมันล้วนทราบได้ว่านี่ถือเป็นการบรรลุกฎแห่งพลังน้ำแข็งขึ้นไปแล้ว จัดการมันต่อไปแม้ว่ามันจะสามารถใช้อำนาจเพลิงที่รุนแรงแต่กฎแห่งพลังน้ำแข็งของข้าเป็นดาวข่มมัน เฟิงเซินยังไม่บรรลุกฎแห่งพลังเพลิงแน่นอนว่าพลังน้ำแข็งของข้าย่อมเหนือกว่าเสวียอีกล่าวจัดการมันด้วยเขตแดนพลังน้ำแข็งโบราณ การแช่แข็งถึงกับทำให้เฟิงเซินสลยันของมันที่ได้ปรับแต่งไว้หลายปีเพื่อใช้ป้องกันตัวในยามตกยากซึ่งหากไม่มีสิ่งนี้เสี้ยววินาทีก่อนหน้านั้นมันคงถูกเฉินเซี่ยงสังหารจนตกตายไปแล้ว โดยไม่คาดคิดสถานการณ์จะพลิกผันเช่นนี้เทพแห่งความมั่งคั่งถึงกับขมวดคิ้วพร้อมกับที่เริ่มเป็นห่วงในตัวศิษย์ของมัน เนื่องจากเฉินเซี่ยงในตอนนี้อยู่ในขอบเขตเทพสวรรค์แม้จะเป็นระดับต่ำแต่ด้วยทักษะดาบสังหารเทวะที่สามารถแสดงศักยภาพในระดับน่าสะพรึงกลัวก็เกือบจะสังหารเฟิงเซินได้สำเร็จ บริเวณนั้นที่เป็นบ่อลาวาผุดกลับระคนไปด้วยไอเย็นและลมหนาวหลายคนที่สัมผัสถึงความเย็นอันน่าแปลกประหลาดนี้ก็ทราบได้ทันทีว่ามันมาจากอำนาจป้องกันที่รายล้อมร่างของเฉินเซี่ยงอยู่ ทางด้านเฉินเซี่ยงในตอนนี้พลันปลดปล่อยเปลวเพลิงสีขาวปรากฏทว่าภายนอกร่างกายยังคงมีชั้นน้ำแข็งบางปางกลุ่มแน่นอนว่าเพลิงที่ปลดปล่อยออกมานั้นคือเพลิงน้ำแข็ง และดูน่าหวาดหวั่นยิ่ง สถานที่แห่งนี้ในครั้งอดีตคือที่ตายของเสวียอีทว่าตอนนี้เขาจะไม่ยอมให้นางต้องตายอีกครั้งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามหรือต่อให้ต้องสังหารทุกคนเขาก็ไม่เกี่ยงเพื่อที่จะปกป้องเสวียอีและรวมไปถึงเป่ยสื่อเชียน ทั้งสองนางจะต้องไปจากที่นี่โดยมีชีวิต ท้องนภาสีเข้มปรากฏความผันผวนหมู่เมฆาก่อตัวหนาแน่นขึ้นอย่างต่อเนื่องพัดพาลมหนาวเป็นระยะระยะจนบรรยากาศเริ่มถูกย้อมด้วยสีขาว แดนมหาเทพต้องห้ามที่ได้ปราศจากน้ำแข็งไปแล้วกำลังจะคืนสู่สภาวะนั้นอีกครั้งแน่นอนว่าผู้เชี่ยวชาญต่างประหลาดใจตามๆกัน ผู้อาวุโสระดับเทพสวรรค์ที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ก็หันไปยังเทพแห่งความมั่งคั่งที่มีรูปลักษณ์เป็นเด็กหนุ่มก็พบว่าสีหน้ามันไม่สู้ดีเท่าไรนักเช่นกันพร้อมกับที่ได้ยินตะโกนว่าฉิบหายแล้ว จู่ๆเทพแห่งความมั่งคั่งก็ได้ยินเสียงคำรามดังกึกก้องขึ้นจนหูแทบแตกเนื่องจากต้นเสียงดังกล่าวได้ดังขึ้นจากข้างๆหูของมันซึ่งเจ้าของเสียงก็คือมังกรน้ำแข็งที่พลันแปลงกายเป็นมังกรสีขาวทะยานขึ้นสู่ท้องนภา ตาเท่าน้ำแข็งนี่คือชีพจรมังกรของเจ้ารับไป เสียงของเสวียอีดังกังวานทั่วพิภพสวรรค์ ชีพจรมังกรที่อยู่กับเสวียอีนั้นคือของมังกรน้ำแข็งที่ได้สละไป จึงทำให้มันอ่อนแอลงไปมากจนตกยากและกลายเป็นทาสของเทพแห่งความมั่งคั่งไปในที่สุด ทว่าเฉินเซี่ยงได้ปลดปล่อยเส้นชีพจรมังกรน้ำแข็งออกมาอย่างฉับพลันเขาทราบว่ามังกรน้ำแข็งคือหนึ่งในวิหารเทพอสูรแน่นอนว่าเสวียอีก็เช่นเดียวกันอีกทั้งยังเป็นระดับมหาเทพในครั้งอดีตทั้งคู่ แน่นอนว่าเมื่อกระตุ้นความทรงจำและได้รับชีพจรมังกรกลับคืนก็จะแข็งแกร่งอย่างที่สุด มังกรน้ำแข็งที่สัมผัสถึงชีพจรมังกรทันทีนั้นตราประทับที่ผนึกมันไว้ก็พลันสลายไปตราประทับนั้นเป็นตัวสะกดผนึกความทรงจำของมังกรน้ำแข็งที่ทำให้ไม่เป็นตัวตนของตัวเอง ทว่าตอนนี้เขาถูกปลุกให้ตื่นขึ้นโดยชีพจรมังกรจึงทำให้ตราประทับที่ผนึกอยู่ถูกปลดออกทันที อีกทั้งความทรงจำในครั้งที่เป็นมหาเทพก็หวนกลับคืน อำนาจพลังน้ำแข็งปรากฏขึ้นจากพิภพสวรรค์ค่อยๆจางไปขณะที่มังกรน้ำแข็งว่ายเวียนบนท้องนภาแท้จริงแล้วมันคือการดูดซับนั่นเอง ฆ่ามัน เฉินเซี่ยงและเสวียอีกล่าวขึ้นพร้อมกับในตอนนี้ไม่มีสิ่งใดจะต้องกังวลอีกต่อไปแล้วเพราะทุกคนในนี้ไม่มีผู้ใดสามารถต่อต้านอำนาจพลังของมังกรน้ำแข็งได้ แม้ว่าเฟิงเซินจะตกใจจนผวาแต่มันก็หาได้กลัวเกรงมันรีบปลดปล่อยเขตแดนเพลิงของมันอีกคราทันทีนั้นน้ำแข็งจากกฎแห่งน้ำแข็งที่เฉินเซี่ยงปลดปล่อยออกมานั้นก็แตกละเอียดยิบทันตา ตอนนี้ข้ามีคู่จิตวิญญาณเทพสี่ดวง เฉินเซี่ยงหาได้สะทกสะท้านเขาปลดปล่อยอำนาจพลังน้ำแข็งให้รายล้อมเฟิงเซินอีกครั้ง ทันทีนั้นร่างของเฟิงเซินก็ถูกแช่ด้วยชั้นน้ำแข็งหนาทึบ เทพเม็ดยาไปชานเจ้าจงรีบจัดการ เทพแห่งความมั่งกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงโกรธเกรี้ยวระหว่างที่มันกำลังจ้องมองไปยังมังกรน้ำแข็งซึ่งกำลังว่ายวนบนท้องนภาตอนนี้มันจึงหาได้สนใจเรื่องที่เฟิงเซินถูกแช่แข็งมากนัก มันกำลังให้ความสำคัญไปที่การหาจังหวะจับตัวมังกรน้ำแข็งเพื่อสะกดไว้ สายไปแล้ว หลังจากที่เฉินเซี่ยงปลดปล่อยอำนาจพลังน้ำแข็งนั้นเขาก็ใช้งานการสัจธรรมภายใต้ทักษะดาบสังหารเทวะอีกคอรั้งไปเรียบร้อยแม้เทพเม็ดยาไปชานที่บินมาขวางอยู่เบื้องหน้าจะรวดเร็วเพียงใดก็ตามทว่ามันทุกสิ่งสายเกินไปเพราะเฟิงเซินนั้นได้ถูกดาบสังหารเทวะกระซวกแทงหน้าไปก่อนหน้าแล้ว เฉินเซี่ยงในปัจจุบันนี้ถือว่ามีจิตวิญญาณเทพและแก่นถึง4คู่ด้วยกันจึงถูกจัดว่าอยู่ในหมู่เทพสวรรค์ระดับสูงหมายความว่าเขาย่อมแข็งแกร่งกว่าเทพสวรรค์ระดับสูง3คู่แก่นเทพและจิตวิญญาณเทพอย่างแน่นอน มันเป็นผลมาจากการผสานพลังกับเสวียอีอีกทั้งมันคือการผสานที่สมบูรณ์แบบจนสามารถใช้อำนาจพลัง6วิถีร่วมกับกฎแห่งพลังน้ำแข็งที่น่าสะพรึงกลัวของเสวียอีได้ การใช้รูปแบบพลังผสานเพียงไม่นานของเฉินเซี่ยงก็สามารถปรับร่วมกับทะเลเทพของเสวียอีที่มีทักษะบัญญัติที่2จนดึงพลังขั้นสุดยอดแห่งอำนาจพลังนั้นออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ ทักษะดาบสังหารเทวะในช่วงเวลานี้ยังคงสามารถแสดงความรุนแรงได้อย่างดีเยี่ยมเนื่องจากอำนาจพลัง6วิถีห่อหุ้มตัวดาบมันสามารถทำให้มีอำนาจพลังการทะลวงที่ยอดเยี่ยมมากขึ้น หากว่าดาบสังหารเทวะสามารถถ่ายเทพลัง6วิถีลงไปในดาบได้จะต้องรุนแรงขีดสุดจนยากจะจินตนาการแต่ที่เป็นอยู่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะปลิดชีพเฟิงเซิน ดาบสังหารเทวะของเฉินเซี่ยงเจาะทะลุหน้าผากของเฟิงเซินได้โดยไร้สิ่งใดขวางกั้นหรือเป็นอุปสรรค อย่าดึงแก่นเทพ มันจะเป็นการเสียเวลาเพียงปลิดชีพมันคือพอแล้ว เสวียอีกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงอันเป็นกังวล เฉินเซี่ยงได้มีความคิดบางอย่างจึงถ่ายเทอำนาจพลัง6วิถีเข้าสู่ทะเลเทพของเฟิงเซินผ่านทางดาบสังหารเทวะทันทีนั้นด้านในทะเลเทพของมันก็เกิดกระแสปั่นป่วนจากอำนาจพลังที่เกิดขึ้นจากทักษะกลั่นสวรรค์ ทะเลเทพของเฟิงเซินถูกอำนาจพลังที่รุนแรงบุกทำลายจิตวิญญาณเทพทั้ง3ดวงของมันถูกปราณดาบสังหารทำลายสิ้น อำนาจพลังเทพของเฟิงเซินอันมหาศาลภายในทะเลเทพถูกกระตุ้นด้วยพลังของเฉินเซี่ยงจนสร้างเป็นแรงระเบิดที่รุนแรง เฉินเซี่ยงใช้ทักษะกายสวรรค์อำนาจหิมะน้ำแข็งลอกเลียนสวรรค์ทำให้ร่างกายสามารถต้านทานไม่ให้ระเบิดไปพร้อมกับเฟิงเซิน เทพแห่งความมั่งคั่งที่กำลังจะบินขึ้นถึงกับต้องหันมาจ้องมองเมื่อพบอำนาจพลังที่ระเบิดอย่างฉับพลันจากนั้นมันก็ตกตะลึงเนื่องจากมันทราบว่ากลิ่นอายของเฟิงเซินขาดหายไป ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดรวมไปถึงเทพเม็ดยาไปชาญถึงกับต้องฉากหลบแรงระเบิดนั้น เฟิงเซินร่วงหล่นแล้วแถมยังเป็นฝีมือของเฉินเซี่ยงนี่คือความจริงที่ทุกคนต้องตกตะลึงขีดสุด ในครั้งเริ่มต้นการต่อสู้หลายคนล้วนคิดว่าเฉินเซี่ยงจะไม่มีทางรอดพ้นเงื้อมือของเฟิงเซินไปได้ทว่าตอนนี้กลับกลายเป็นเฟิงเซินที่ต้องตายอย่างอนาถขนาดที่ว่าจิตวิญญาณเทพสลายสิ้นไม่หลงเหลือให้สัมผัสได้ บัดนี้ทั้งหมดล้วนหวาดกลัวในทักษะดาบสังหารเทวะเพราะเฉินเซี่ยงคือเทพสวรรค์ระดับต่ำห่างจากเฟิงเซินถึง2ช่วงชั้นย่อยแต่อีกฝ่ายกลับกลายเป็นฝ่ายปลิดชีพเฟิงเซิน เฉินเซี่ยงเทพแห่งความมั่งคั่งแหกปากร้องตะโกนอย่างเจ็บแค้นแม้ความจริงแล้วมันคิดว่าเฟิงเซินอาจจะเป็นรองต่อเฉินเซี่ยงที่มีทักษะดาบสังหารเทวะแต่มันไม่มีทางเชื่อได้เลยว่าเฟิงเซินจะถึงขั้นถูกสังหารตกตายลงได้ มังกรน้ำแข็งฟื้นคืนเฉินเซี่ยงและเสวียที่ผสานเป็นหนึ่งพลันปลดปล่อยพลังอันน่าหวั่นพรั่นพรึงด้วยเหตุผลที่ว่ามานี้ล้วนเป็นสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดไม่นึกฝัน การระเบิดที่รุนแรงคืออำนาจพลังที่น่าหวาดกลัวทุกคนทราบได้ว่ามันเป็นอำนาจพลังของเทพสวรรค์ระดับสูงที่มีสี่คู่แก่นเทพและจิตวิญญาณเทพ หลังจากที่ม่านพลังทั้งหมดถูกทำลายจากแรงระเบิดเฉินเซี่ยงก็สามารถทะยานออกจากม่านพลังได้ในที่สุดจากนั้นก็ปราดตรงไปที่ข่ายผนึกสะกดจองจำทันทีก่อนจะขับเคลื่อนพลัง6วิถีโดยกระจกเทพ6วิถีปลดผนึกดึงตัวเป่ยซือเชียนออกมา เป่ยซือเชียนในตอนนี้เต็มไปด้วยบาดแผลฉกรรจ์ทั่วทั้งร่างกายและพิษที่รุนแรงกำลังวิ่งพล่านไปทั่วร่างของนางเฉินเซี่ยงสวมกอดนางเข้าสู่อ้อมอกก่อนกระซิบเสียงอ่อนโยนว่าไม่ต้องกังวลเจ้าปลอดภัยแล้วจดจำพวกมันเอาไว้ให้มั่นหลังจากนี้จะต้องแก้แค้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ